อ่านี่นะครับ เอ่อผมมาซื้อเค้กวันเกิดครับ เอ่อเพื่อที่จะไปเซอร์ไพรส์เจน เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเซอร์ไพรส์ครับผม
โอเคครับ
อ่านี่นะครับเราจะไปเซอร์ไพรส์เจนกัน
เค้กสวยเนาะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
พอดีเลยอ่ะ
หก เจ็ด
พี่โจให้ไฟแช็กไปแล้วนะ
แปด เก้าอยู่ตรงกลางพอดีเลยพี่
อ่าสวยโอเค
ชิ อ่าเราไปเตรียมเซอร์ไพรส์กันนะครับผม เราไปเตรียมเซอร์ไพรส์กันเซอร์ไพรส์เจน เอายารถนั้นขับผ่านแม่งกระเด็นกูดับหมดเลย
ใจเย็นๆใจเย็นวันนี้มันเป็นเป็นเป็นวันศุกร์วันเป็นวันศุกร์สันต์ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
แม่งขับซะเร็วเลย อย่าดับนะ
ได้ไหม ร้อนมือระวังร้อนมือร้อนร้อน
ชีวิตแล้วพี่
สอง
สองนาทีอะ ปึ๊บ สองนาทีก็ จะลงคลิปเดียว
ตัดเลยไหม
อ๋อนี่นะครับเราไปเตรียมเซอร์ไพรส์เจนกันนะครับสองนาทีแล้วพี่
เดี๋ยว
ถ่ายใหม่ก็ได้ไปเราไปเตรียมเซอร์ไพรส์เจนกัน
ส่งกลิ่นหอมหวน
อะไรเจนยิ้มอะไร
เอา Happy
Birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
เอาอธิษฐานอธิษฐาน
เอาอธิษฐานเชิญ
ขอเย็นมีความสุขมากๆนะ
อธิษฐานอธิษฐาน มีความสุขมากๆนะ
ร่ำรวยเงินทองมีความสุข
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม หอมแก้มครับ
ของเราทำไมไม่มีเลยอ่ะ
หอมแล้ว
ไม่ของเราไม่ของเรามันไม่มันไม่เค้กใหญ่อย่างเงี้ย
เอา โอเค
ทำไมเค้กผมมันไม่ใหญ่เท่านี้
โอเคไหมเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
ไม่ถ่ายถ่ายถ่ายรูปภาพไหมถ่ายเป็นรูปภาพ
ไม่บอกอันนี้คือให้เป็นสินน้ำใจนะ เป็นของขวัญวันเกิดนะ
เขาขาเซอร์ไพรส์กลางคืนนะ
เออ
ขอบคุณมากครับพี่สิงห์
ครับ